ย่อยมาก
แล้วกันเดี๋ยวไปปู่
นี่แล้วนี่แล้วก็
ปู่ต้องเรียกนานหน่อยค่อยจะมา
เอาอย่ามา
ร้อน
ยืนคู่กันดีพ่อกับแม่
เล่ไปพี่นัทใครยิงคู่รูปหนึ่งเออไม่เป็นไรหรอก
เหี้ยมันหมู่ว่ะดูในกล้อง
ใครมาใครมาหมู เออไว้
มามามา
เอา
เลยได้ไม่ไหวดีใจนะ
ไอ้ที่เขามาเขาไม่รู้เขาไม่เป็นไรหรอกเขาไม่
ไอ้เนี่ยไปไหนหลงอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้พรุ่งนี้รู้กันเรา
ติดธุระอยู่
มันสอบมันสอบ
เขายังสอบไม่เสร็จ ไป
เออกินหน่อยเออเอาเอาไปยาย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย เย็นหมูกินยัง ได้ได้
ใช้มือ รอให้เฮี้ยนเลย ได้แล้วเออสั้นๆเนี่ยตัดให้สั้นยิ่งดี
ผมมันหนาด้วย
ผมมันหนา
ตัดคนอื่นเลยตัดทีเดียวเลยจบจบไล่ไปเลย เดี๋ยวจ้อยเป็นคนเก็บ
ไปกินกี่หนเนี่ยเป๋
แล้วมีเมียเลย
หนเดียวก็พอแล้ว
แล้วได้เมียเลยอ่ะ
เออเอามาเออทีเดียวแล้วเอา
อ่าได้สิ
ทำไวทำเวลาทำเวลา
แต่หูมันกรอบ
บอกชีวิตยากผมกล้าดี เอาก็เอาเลี้ยงออกตัวเข้ามาเอาเลี้ยงไวเข้า
เอาพี่เมียนี่
ตัดให้ตายเขา
นิดอ่ะ
ไอ้เทืองอ่ะ
เดือนเนี่ย
ลุกดิได้ได้ยังอ่ะเอ็งมาเต้เอ็งมาสองคนเลยมา
กูไม่ได้ใส่เสื้อด้วย
เอามาเถอะ
ไม่เป็นไรกูต้องคู่กับเมียกู
ไม่ใช่หรอ
มึงไม่คู่กันกูต้องคู่กับเมียกู
ไม่ไปไหน
โอ้โหห่างไม่ได้เลยเฮีย
ห่างไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ลูกชายไม่ได้ลูกชายเขา
พอแล้ว
ตัดกี่ทีทีเดียวแหละ
เออทีเดียวพอแล้ว
เอาอยู่
เอามา
ไม่อยู่อ่ะนั่นนี่ล่ะ
โอ้ยตรงไหนดีวะเนี่ย
แม่แม่แม่รับพ่อ
ยุ้ยอ่ะยุ้ยครับอ่ะ
อ้าว
ตายยังไม่ได้ตัด
โย้ย
ตัดไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายแต่มันจะถ่ายไปนะ
เอามือตัดลงมา อยากได้ผู้ชายเลยอ่ะ
อายกล้องอายกล้อง
นกไปวัดอีกเปล่าเขาแป๊ะน่ะโหนวดเข่า
ไปดิพี่จะไปเอาขนม
ไอ้โกนก็เกิดกูก็ชิบหายเลยนวด
ใครไปวัดยังไง
เดียวนะ
กูจะได้ไปด้วย เราจิ้มอยู่คนเดียวแตกไม่มีทางไปไหน
ไปวัดกูเดี๋ยวกล้อง
ไปไปกับนกเลย
เอาเอาแค่หมากมาแค่หมาก
เอาอันนี้
แค่หมากอยู่บนโต๊ะเนี่ย
ไป
ไอหมูมาเทพเก็บแค่หมากมาให้หน่อยฮะจะไปแล้ว
เอาลูกระเบิดไปแล้วไง
ไปแล้ววิ่งไปแล้วใส่ท้ายรถได้เลย
เฮ้ยทางนี้ก็ตัดได้นะแหม
ลูกมันแท่เดียว
หนักอยู่เนี่ย
ไม่มีแล้ว
ก็มันยืนอยู่ข้างนี้
เฮ้ยมาได้มาได้
เรื่องไม่ต้องใส่แล้วตัดเลยเปล่าเออ
เอาหัวข้างนึง
อาทิตย์มาเลย
เรื่องอย่างเดียว
อ้าวเรียกเดียว
เก็บ
ไถ่ไว้ก่อนแล้วก็เอามีโซน
ต้อยนะเด็ดมา
นี่โกรธอ่ะ
เอาพอได้
นั่นเหรอ พูดถึงที่ทันสมัย
อุปสรรคขัดขวางต่างๆจงหลีกปัดปัดไปนะตัดขาดด้วย
มานอนห้องแอร์บ้านเขา
ตัดไม่ขาดเราจะตัดให้ขาดได้ไงเมียอยู่
จ้า
กั้นไม่ให้บวชไม่อุปชานะจะขวางกั้นจะขวางไป
เดี๋ยวหนูไปหา
ไม่ใช่บวชแล้วไม่สึกแล้วตายเลยแก่แต่มันบอกมันยังไม่สึกเหมือนกัน
เอานะ
เยี่ยวแตก
อ้าวแล้วแมวมาทันหรอ
ตาไปก่อนถ้าผมจะบวชแน่นอน
ของใครอ่ะ
ถ้าบวชไปตอนนี้นะ
ปวดท้องใครฮะ
พี่หลุยพี่หลุย
เอาพี่หลุยกี่ของอ่ะ
ไม่นี่แม่มันจะเอาน้ำแข็ง
โอ้ยมันลงจีนเลยว่ะ มันลงจีนเลยอ่ะ
แล้วแล้วอาล่ะ
ก็แป้งขาวเดี๋ยวข้าผมหน้า พอโกนผมแล้วต้อง แบบมันเป็นเชื้อราแบบขาวๆ เพราะว่าปวดหักนะ
มามาลูกมา
ก้มลงไปนั่งก้มลงไปก้มลงไป ก้มลงไปเฉยๆนั่นแหละก้มลงไป
ยังไม่ได้ใช้ วางไว้บนหลังถัง เออ อะไร วางไว้วางไว้เดี๋ยวเอาที่พ่อ
เอาที่สาม
ติดก็มาใส่ถ้าไม่มีติดก็แล้วไป
มาองค์ที่สี่องค์ที่สี่
โอ้โห บีบคอมันอ่ะ
ตายเอง
ฮะ
ชอบแย่เหรอ
เราเอาอันนี้ฝากไปฝาก
เดียวที่คน
เฮ้ย
นี่เรามาเมื่อเขาไว้อยู่
ให้หลายหลานเลยเนี่ย คนไม่ดี คนไม่ดี
คนดีลูกคนดี อะไรนะไม่ได้กิน
มันต้องชุดหนึ่ง
ไม่ไม่ต้องเอาใส่นี่แล้วนะ
ปวดเท้าคิ้วยังไม่ได้โกนเอาไว้งั้นให้มั้ง
เดี๋ยวไหม
มันเดี๋ยวมันเปิดหน้าเต็มที่
ไวไปป่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ก็กลัวขยี้มากกลัวจะแสบหนังหัวเยอะ
เราไม่ได้กลับ เดี๋ยวพวกนี้จะปล่อยผมขยาย
ไม่ได้เลย
ใครไม่รู้นึกว่าเป็นไอ้นั่นมา
ไอ้นี้แบตเตอรี่มันมีอย่างนี้อย่างนี้ มันมีอย่างหัวข้าว ข้าว
เดี๋ยวลูกจะเพ่
เอาผมออกมีแต่คิ้วตำรวจเลยรูปร่างมันเป็นยังไง
ก็ข่าว
นี่แหละไว้
เฮ้ยทำโกนคิ้วกว่าแล้วเป็นหลวงกี้เลย
ไม่ต้องโกนคิ้วไว้งั้นแหละ
แต่อันนี้ยังโกนหนวดก่อน
หมดแล้ว
ขมิ้นอยู่ไหนขมิ้นอยู่ไหน
ไม่มีไหมพี่โอ๊ต
ขมิ้นไม่มี
มีขมิ้นเปล่า
มันจะแสบหัวไหมนะ
ก็แป้งอ่ะ
ไม่แสบหรอกไม่เป็นแผล
แป้ง
เหรอ
แป้งตังงูใส่เลย
แป้งตังงูอ่ะแป้งเย็นๆ
อ่ามีแป้ง
อะไรก็ได้ไม่ต้อง
นั่นแหละแป้ง
แป้งไม่ต้องเย็นก็
ไม่หรอกเดี๋ยวมันต้องสระหัวก่อน
ยกเว้นแป้งมันกับโกกีนะ
จะทอด
ก็ดีว่ะแป้งทอด
ได้ได้
เออนั่นแหละเอาไว้นะ
พอมันโกนแล้วคิ้วมันก็เขียว
ก็ความคิ้วมันดำก็เห็นแตะเนื้อ
ไอ้ไอ้ย่อย ไอ้ย่อยเขาบอก
คิ้วหาย
โอ้โหลูกสาวแม่ หนวดขึ้นเดียวกับผู้ชาย เขาไหว้ดีมไหว้ดีม
แล้วไปไหนไปวัดกัน
เออ ไปไอ้ย่อยไปให้ไปกับ
ย่อย คนตาแข้งมันก็เยอะ
เออ ไอ้ดีมก็เยอะ
ย่าดูหนูดิ
โอ้โห
ของ
โหนี่ไม่ค่อยมี
หนูไม่
ไว้ดี
หนูมีเหลือแต่เป่าขึ้นมาเหมือน
ไอ้ดีมันโกนนะน่ะ
โกนแล้วมันยิ่งขึ้นโกนแล้วมันยิ่งโดกถ้าถอนไม่โดกเลยเนี่ยถอนเนี่ยถอน
เออที่ไว้แบบก็มี
อุ้ยคือมันมานั่งถอนมันเจ็บนะก็ทนนะ
แต่ว่าลากมันหลุด
เออ
เฮ้ยยังไม่เก็บผ้าหลังบ้าน
เออ
โอ้ย
ลูกลูกลูก
ชอบชอบยุ้ยยุ้ยอีดีมเรียก
เดี๋ยวนี้
รีบเลย
เดี๋ยวนี้ใครให้ย่าโกนนะไม่ได้โกนหรอก มือสั่น อ่า เดี๋ยวแฟนมาดูไว้นั่นให้แม่ด้วยนะ
เอาไอ้นัดมัน ถ้าใบใครไม่ได้มาเอาก็เอาไปทิ้ง
กลัวตายเลยกูกลัวตายเลยชื่อทหารคนเนี้ยมันนอกนอกเขตมันนอกเขตเอาออกไปเถอะมึงจะอยู่เลย
เอาไปไว้นู่นเลยนะ
คนเดียวใช่เหรอลูกเป็นลูกใคร
เออนั่งได้ไปเถอะ
อ่ะ ผมก็แล้วเว้ย
แล้วรถไหลมา รถยนต์เปียกไม่เปียกรถรถรถเครื่องเปียก นับมันดีมากบ้าง
สีสีน้ำตาลหน้าสั้นอยู่ไหนก็หาไม่เจอ
ไม่ใช่แม่ว่ะ
ไอ้โจมันไปขุดร่วมอ่ะ
เอาผ้า แต่เดี๋ยวมันต้องเข้าไปอาบน้ำ
ช่างภาพ
เอาไหม
เรียบร้อย
ครับครับผมเขาดูหมดเลย
เลยอาบน้ำเลย เสร็จแล้วก็
ส่งลงไหมเนี่ย
โอ้โห
ไอ้หนูเอารถอะไรมากัน
รถยนต์ครับ
ไม่ต้องไปใส่ใจหรอก
ไปนอนทำไม
สบายสบายไม่ต้องเครียดเราไม่มีกินเลี้ยงคืน
ใช่จ้ะ
โอ้
โอเค
พี่โก้พี่โก้พี่โก้
พี่โก้